Squid Game จะเป็นเกมเอาตัวรอด ผู้เล่นทุกคนจะถูกส่งตัวไปที่เกาะร้าง มีเกมให้เล่น 3 ด่าน และมีผู้เล่นทั้งหมดเกือบ 20 คน แต่ละคนล้วนหมดที่พึ่ง ต่างดิ้นรนเพื่อพิชิตเกมนี้ ผู้เล่นที่เล่นไม่ผ่านหรือทำผิดกฎ จะต้องถูกกำจัด นั่นก็คือ แลกกับชีวิต แต่ถ้าหากคุณเล่นผ่านทั้ง 3 ด่าน คุณจะเป็นผู้ชนะ และได้เพชรจำนวนมหาศาล ถ้าเป็นคุณ คุณจะอยากเข้าร่วมเล่นเกมกับเราไหม สวัสดีผู้เล่นชาว Garena Free Fire ทุกคน ถ้าอยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็ไปดูช่อง Mouth Min แต่ถ้าอยากร่วมลุ้นระทึกไปพร้อมกัน คุณมาถูกที่แล้ว เราอยากจะขอต้อนรับทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยใจของเรา ทุกคนที่อยู่ที่นี่จะได้เล่นเกม 3 เกมที่แตกต่างกัน ผู้ที่ชนะได้ทั้งหมด 3 เกม จะได้รับเพชรจำนวนมหาศาล ซึ่งก่อนที่จะรับเพชรกัน ไปเสียเพชรกันก่อน กับ skin ปืน AN94 ใหม่ อยู่ในรูปแบบของตู้สุ่ม EVO กิจกรรมถึงวันที่ 1 ธันวาคม ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี และสีที่แพงที่สุดก็คือสีแดง มาพร้อมกับค่าสถานะ damage บวก 2 อัตรายิงบวก 1 ซึ่งสีม่วงที่พี่มินมีเนี่ย อัตรายิงมันจะบวก 2 นะคะ แต่ไปเพิ่มระยะบวก 1 แทน ส่วน skin ในตู้สุ่ม EVO มันก็มีสีม่วงที่มีความสามารถคล้ายกันนะคะ ไปบวกแม่นยำแทน ส่วนสีฟ้าเนี่ยน่าสนใจตรงที่เจาะเกราะบวก 2 ส่วนสีที่ค่า stat งันๆเนาะก็คือสีเขียว เพราะฉะนั้นพี่ไม่อยากให้มีซ้ำกับสีม่วง พี่ก็จะหมุนจนกว่าจะได้สีแดงนะคะ พี่ไม่มีหินแปลงร่างเลยค่ะ กลายเป็นว่ากว่าพี่มินจะสุ่มได้ใช้ไปทั้งหมด 7,830 เพชรหรือประมาณ 2,700 บาทค่ะทุกคน และ skin ปืนของ AWM ซึ่งครั้งนี้เป็น skin ปืนแบบระดับตำนานเลยนะ สาย sniper ห้ามพลาดกิจกรรมถึงวันที่ 12 ตุลาคมเท่านั้น และเปิดมาเนี่ยยังกับปานวาลีของทันจิโร่นะคะ แต่พวกเอฟเฟกต์แบบนี้อยู่ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็เอาออกไป เพราะฉะนั้นมาดูกันที่ค่าสถานะดีกว่าค่ะ อัตรายิงบวก 1 เจาะเกราะบวก 2 ซึ่งมันก็คล้ายกับ skin ปืนปลาคาร์ฟอันนี้เลยนะคะ อัตรายิงบวก 2 เจาะเกราะบวก 1 คือสลับกันนั่นเองค่ะ skin นี้มันก็จะช่วยให้เรายิงคนที่มีเกราะได้เจ็บมากขึ้นค่ะ อย่างแรกก็คือเลือกของไม่ต้องการออกไป 2 ชิ้น หลังจากนั้นก็ทำการเริ่มสุ่มนะคะ แต่พี่ไม่ใช่สาย sniper อะไม่สุ่มละกัน เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วหรือยังกับการแข่งขันที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน เรามีผู้เข้าแข่งขันมาเกือบ 20 คน มาดูซิว่าวันนี้คนไหนที่จะได้คว้าชัยชนะและได้รับเพชรไป ถ้าพร้อมแล้ว เราจะเริ่มเกมที่ 1 กันเลย เกมที่ 1 ก็คือเกม AEIOU นั่นเองค่ะ กฎก็คือทุกๆท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้ เมื่อผู้คุมหันหลังแล้วร้อง AEIOU ถ้าผู้คุมเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด ผู้ที่เข้าเส้นชัยโดยไม่ถูกจับภายใน 3 นาทีได้ จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
A E I O U เฮ้ยทำไมมันนิ่ง เฮ้ยทำไมมันนิ่งเงี้ย
นิ่งสงบสยบทุกการเคลื่อนไหว
โอเค เอาใหม่นะ A E I O U O U เฮ้ยนิ่งเกิน เฮ้ยได้สักคนไหมสตาร์ A E I O U เห็นมีคน
ผู้เล่น 001 ถูกกำจัด และเมื่อกี้มีคนที่เน็ตปิง ผู้เล่น 009 ถูกกำจัด
มีอีกไหม งั้นพี่จะนับต่อนะ A E I O U
ฮะแน่ เป็นคนเดียวที่ยังวิ่งอยู่ ผู้เล่น 013 ถูกกำจัด
A E I O U I O U
หยุดกันแทบไม่ทัน
โอ้กระตุกเพียบเลย
เหมือนจะเห็นคนทางซ้าย ผู้เล่น 014 ถูกกำจัด ผู้เล่น 002 ถูกกำจัด
A E I O U หยุด
เน่เมื่อกี้เห็นชัดๆนะคะ มีหัวปลาหมึกแล้วก็หัวเคลลี่ ผู้เล่น 017 ถูกกำจัด ส่วนอีกคนก็คือ ผู้เล่น 016 ถูกกำจัด แต่ด้วยความที่ว่าพวกเรายิงกันเพลินไปหน่อย
โอเค เราฆ่าเกินไปสอง
เพราะฉะนั้นผู้เล่นที่เหลืออยู่จะผ่านเข้ารอบนี้ได้เลย เพราะกลัวผู้เล่นไม่พอ สำหรับทุกท่านที่ผ่านเกมแรกของเรามาได้ เราขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผมจะขอประกาศผลของการเล่นเกมในรอบแรก จากผู้เล่น 20 คน ถูกกำจัดไป 9 คน และผู้เล่นขอถอนตัวก่อนเข้าแข่งขันทั้งหมด 2 คน จึงทำให้มีผู้เล่นที่ผ่านมาได้ก็คือ 9 คน จากผู้เล่น 9 คนที่ถูกกำจัดในเกมแรก 1 ผู้เล่นจะเท่ากับจำนวนเพชร 100 เพชร เพราะฉะนั้นเงินรางวัลในตอนนี้คือ 1,100 เพชร เกมที่ 2 ก็คือเกมเก้าอี้ดนตรีนั่นเองค่ะ กฎก็คือทุกๆท่านจะต้องเดินวนรอบรถมอเตอร์ไซค์เมื่อผู้คุมพูดว่า A E I O U ให้ผู้เล่นขึ้นไปนั่งบนรถมอเตอร์ไซค์ขอย้ำว่าต้องเป็น A E I O U เท่านั้นค่ะ ผู้เล่นที่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไม่ทัน คนนั้นต้องถูกกำจัด ตอนนี้พร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ
A E I O O สีม่วง สีม่วง ออกมา สีม่วงออกมา
มามอบเดี๋ยวนี้ อ้าว น้องแซก ผู้เล่น 010 ถูกกำจัด มาต่อกันเลย
A E I O A โดน โดนแล้ว ขอโทษนะ
ผู้เล่น 004 ถูกกำจัด
A E I O U
ผู้เล่น 003 ผู้เล่น 005 ผ่านเข้ารอบ ผู้เล่น 006 ถูกกำจัด รบกวนคนที่ผ่านเข้ารอบโปรดออกจากสนาม และเชิญทีมใหม่เข้ามา ทีมนี้เหลือเพียงแค่ 4 คน หมุนวนไปค่ะ
A E I O A
มีการหยุดชะงักนิดหนึ่ง
A E I O I ยัง A E I O U
ผู้เล่น 11-12 ผ่านเข้ารอบ ว่าแล้วก็หิวพิซซ่าเนาะ ใครรู้ตัวไม่ผ่านมามอบซะ ผู้เล่น 018 ถูกกำจัด ผู้เล่น 015 ถูกกำจัด สำหรับทุกคนที่ผ่านด่านที่ 2 ของเรามาได้ เราก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ จากผู้เล่น 5 คนที่ถูกกำจัดในด่านที่ 2 ในตอนนี้จึงทำให้เงินรางวัลมีมูลค่า 1,600 เพชร เราไปเริ่มเล่นเกมด่านที่ 3 กันเลย เกมที่ 3 ก็คือ 2v2 นั่นเองค่ะ กฎก็คือแต่ละทีมจะต้องไปเล่น 2v2 และคว้าบูย่ามาให้ได้ ทีมที่ชนะจะได้รับเพชรรวมตั้งแต่ด่านแรก 2,000 เพชรค่ะ
ต่อคนเหรอครับ
หารเท่าค่ะ เหลือคนละ 1,000 เพชร
แล้วทีมที่แพ้ล่ะครับ
ณ ที่ Mouth Min แห่งนี้เราใจดีมากกว่าซีรีส์ค่ะ คุณจะไม่ถูกกำจัด แต่ผู้แพ้จะได้รับเพชรมูลค่า 1,000 เพชร
คนละเหรอครับ
หารเท่าเช่นกันค่ะ ผู้เล่นที่ผ่านเข้ารอบมีคุณพราว มีคุณพีท มีคุณไนท์ และคุณบิว ถ้าหากพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เฮ้ย ผู้เล่นคนนั้นใช่ที่มาจากเกาหลีเหนือหรือเปล่า แล้วตอนนี้เกิดการดาวเกิดขึ้นแล้วนะ ก็สังหารไปก่อนนะกับทีมของหัวแดงและหัวดำนะคะ โอ้โห สตาฟมีการซ้ำศพกันเองเสียด้วย มาตาต่อมาแล้ว ทีมหัวร้อนไซตามะกับทีมหัวสีชมพูจะเอาชนะได้ไหม โอ้โห ใดๆก็คือง้างระเบิดรอแล้ว เฮ้ย โดนด้วยอะไรจะแม่นขนาดนี้ เอาล่ะ มีการบุกกันเกิดขึ้น และก็เป็นทีมหัวโล้นไซตามะกับหัวสีชมพูที่ได้ในตานี้ไป เหมือนอีกฝั่งหนึ่งจะบอกว่าไม่ไหวแล้ว มีการให้กำลังใจกันเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้เสมอ 1-1 แล้ว จะเป็นยังไงต่อไปนั้น อ้าว ฝั่งนั้นดาวไปแล้ว1คนนะคะ และก็ดาวไปอีกคนหนึ่งครบแล้วค่ะ ฝั่งไซตามะเนี่ยได้2คะแนนมาแล้ว จังหวะนี้หัวแดงเข้าชาร์จหัวโล้นและก็เข้าชาร์จหัวชมพู และเป็นยังไงสามารถพลิกเกมกลับมาได้ ทีนี้ก็ 2-2 เท่ากันอีกแล้ว โอ้โห อะไรมันจะตึงได้ถึงขนาดนี้ สับเปลี่ยนไปนะคะ น้องบิวที่เป็นไซตามะนี่ก็จัดการไปแล้ว1ลาย เหลืออีก1คนเท่านั้นนะ แล้วยังไง อ้าว เป็นฝั่งหัวชมพูนะคะ ที่ดาวแทน และยังไงจังหวะนี้ตัดสินได้ไหม โอ้โห เรียบร้อยอีกแล้ว หัวแดงแพ้นะคะ ตอนนี้กลายเป็น3-2 แล้ว แล้วฝั่งนี้เตรียมง้างระเบิดอีกแล้ว โอ้โห คนนี้เนี่ยแม่นมากๆเลยนะคะ เอาแล้วสิ น้องไนท์เกาหลีเหนือจะทำยังไง มีคนแปลงร่างเป็นหงอคงมา ตั้งไอวอลปิดแล้วก็ โอ้ย เราได้ผู้ชนะเป็นทีมหัวโล้นไซตามะและน้องชมพู ขอแสดงความยินดีให้กับผู้ชนะทั้ง3ด่าน มันเป็นเกมที่ดีมากๆ และอยากจะขอสัมภาษณ์แต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง แต่เหมือนกับระบบเสียงจะมีปัญหาทำให้ไม่สามารถได้ยินเสียงของผู้เข้าแข่งขันได้ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตพากย์เสียงทับไปแทน คุณรู้สึกอย่างไรครับคุณบิว กับการที่คุณทิ้งเพื่อนพ้องร่วมแคนเอาไว้ข้างหลัง
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้มาเล่นเกม ผมว่าเกมรถเป็นอะไรที่ทำให้ผมหัวใจแทบจะหยุดเต้น
แล้วคุณล่ะครับ คุณพราว คุณรู้สึกอย่างไร ด่านที่ลุ้นที่สุดก็คือ 4v4 ค่ะ ดิฉันไม่คิดว่าจะมายืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะชนะด้วยซ้ำอ่ะ <laughs> อันนี้พี่มินเติมเองนะคะ แล้วทีมที่ได้ที่2ล่ะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ คุณป่าเทพ ปัตตภี คุณพีทนั่นแหละครับ
ผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากๆครับ ด่านที่ผมรู้สึกว่าท้องไส้ปั่นป่วนจนอยากจะเข้าห้องน้ำเนี่ย น่าจะเป็นด่านที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
แล้วคุณไนท์ล่ะครับ ลุ้นในด่านไหน
ก็รู้สึกหวั่นใจบ้างเล็กน้อยกับด่าน A E I O U ในด่านแรกนะครับ ก็แทบแตกนะครับ
ถ้าหากให้กลับมาเล่นอีกรอบนึงอะไหวไหม อ้าวเป็นลมกันหมดเลยเหรอเนี่ย สำหรับวันนี้ Squid Game ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิป หวังว่าคุณจะได้เป็นผู้เล่นในเกมต่อไป พบกันใหม่เกมหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่